สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ก็มากับกระเป๋าของลุงที่ลดลงมานะครับ เดิมทีมันจะไปที่ 11,000 แต่ตอนนี้มันลงมาเหลือ 9,500 นะครับ เนื่องจากว่า
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
เหลือตัวเดียวนะครับ เหลือซื้อเหรียญสะสมตัวเดียว มีความหวังเดียวคือลูน่านะครับว่าตอนนี้ราคาก็กำลังค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาซื้อระหว่าง 0.0058 กับ 0.57 นะครับ ไปดูล่าสุดก็ขยับขึ้นไป 58 นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมา 57 ได้เช่นกันนะครับ เอาไปดูกราฟของตัว Bitcoin นะครับ 15 นาทีก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ30 นาทีก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น 1 ชั่วโมงก็น่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น 4 ชั่วโมงก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้ว one day ก็น่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ ส่วนเราจะไปดูรายละเอียดในคริปโตตัวอื่นนะครับ ใน ตัว Trading View กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Trading View นะครับ มันก็อยู่ที่ 0057 นะครับ 5758 นะครับ เดิมทีมันลงไปที่ 0.00 5556 นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวรับล่างสุดนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเรารับทันตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับ หลังจากที่มันกระโดดขึ้นมา ทีนี้เราก็จะมา ดูนะครับความเป็นไปได้ของมันก็คือ มันบีบตัวเข้ามากัน แล้วก็ราคายังคงยืนต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ตัว RSI ชี้ขึ้นนั่นก็หมายความว่าราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ ลำดับถัดไปน่าจะไปที่ 0.060 ได้ไม่ยากนะครับ จาก RSI นะครับแล้วลุงก็ยังคงยึดนะครับหลักการแบ่งครึ่งนะครับ จริงๆเราต้องมาแบ่งครึ่งในวันที่1นะครับ1ธันวาคมจะพอดีนะครับนี้ก็เหลืออีกสักแค่ 2 วัน 3 วันนะครับ ก็จะได้เห็น ผลของการเคลื่อนย้ายของ ดาวมฤตยูหรือดาวราหูนะครับ ในวันที่1นะครับเป็นวันที่เราลุ้นกันนะครับว่าวันที่1นี้จะมี การเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ หลังจากที่ ดาวราหูเคลื่อนตัวย้ายกลับไปอยู่ในของราศีเมถุนนะครับ เราก็รอกันต่อไปนะครับทีนี้เราก็ดูถ้าดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า จังหวะของมันก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกหลายตัวเลยทีเดียว น่าจะบวกกันเยอะเพราะว่าดูจาก บวกของตัว USD นะครับ ค่าเหรียญ USD นะครับ ในหลายๆตัวก็บวกนำหน้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นหลายๆเหรียญก็เลยมีราคาบวกขึ้นไปหนึ่งแล้วก็ดูที่ USD ก่อน แล้วก็ดูจังหวะของตัวค่าเงินบาทว่าจะมีโอกาสตามขึ้นมา อย่างเช่นเดียวกันกับตัว BTS นะครับ BTC นะครับ BTC บวกขึ้นมาก่อน 46 ดอลลาร์ ตัวของ ค่าเงินบาทไทยก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นมาที่ 59,000 นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ดอลลาร์ขึ้นตัวของไทยก็ต้องขึ้นนะครับ ของไทยมันจะ lag ตามหลัง เพราะว่าเพื่อป้องกันการ transfer เราก็ค่า gap ต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้ มันแตกต่างกันมากนะครับ มันต้องเสมอภาคกันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของ USD บวกของ GHB ก็ต้องบวกตามนะครับ เดี๋ยวราคาจะค่อยตามกันขึ้นไป อย่างเช่นตัว ETH นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาของ USD ก็บวกไป 14 ดอลลาร์นะครับ ส่วนของไทยก็บวกขึ้นไป 105 บาทนะครับ เป็นสัญญาณดังนี้ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องดูให้ดี เพราะว่ามันเป็นการบีบตัวเข้ามากันของตัว Bollinger Band นะครับ มันบีบเข้ามากันแล้ว เห็นไหมครับว่ามันบีบเข้ามาหากันตัว Bollinger Band ด้านล่างบีบเข้ามา Bollinger Band ด้านบนบีบเข้ามา ทีนี้ก็รอแค่ว่า ถ้ามันยังคงมีราคายืนเหนือ มันก็จะพุ่งขึ้น แต่ถ้ามันมีราคายืนต่ำมันก็จะพุ่งลงนะครับ เราจะทำยังไงครับ เราเห็นแบบนี้เราก็รู้ล่วงหน้าแล้วนะครับ มันมี 2 อย่างก็คือไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ถ้าขึ้นก็ทำกำไร ถ้าลงมาเราก็รอช้อนแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นที่ลุงเขียนเอาไว้วันนี้ลุงจะขอลบออกนะครับท้ายว่าไม่เป็นอย่างที่ลุงเข้าใจ ก็คือมันจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่ทีนี้มันก็จะเป็นเราก็จะดูว่าจังหวะของมันจะเป็นยังไงก็ขยายขึ้นมานะครับ ก็ดูนะครับว่า ถ้ามันยังคง sideway ไปด้านข้างก็คือตัว RSI ก็จะยังคงอยู่บนเส้นเฉื่อยชาคือเส้น 30 นะครับ มันก็ตัวนี้ก็ยังคง sideway ด้านข้าง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อบีบเข้ามากันแล้ว ราคามันจะดันลงมาข้างล่างนะครับ เมื่อจะณจุดจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คงจะต้องรอวันที่ 1 หรือวันที่ 2 นี้รอดูนะครับว่า ถ้ามันลงมันจะลงหนักเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันบีบอย่างนี้นะครับ บีบอย่างนี้ถ้ามันลงมันก็จะลงมาหนักเลย ถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพเก่านะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นก็คือมันบีบเข้ามากัน แล้วมันก็พุ่งขึ้นนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นไปได้นิดหน่อย ถ้ามันเป็นขาลงนะครับ ถ้ามันเป็นขาลงนะเราดูขาลงนะครับ ตัวนี้ถ้ามันบีบเข้ามากัน แล้วราคามันยืนต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะดันลงข้างล่าง ดันลงข้างล่างนะครับทุกท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่พูดไปนี้มันมีโอกาสหรือความเป็นไปได้ยังไงนะครับท่านต้องรู้จักจับผิดนะครับว่าลุงคนนี้พูดผิดตรงไหน ลุงคนนี้ไม่ได้ขายความจริง หรือว่า สิ่งที่ลุงพูดมาแล้วมันไม่ใกล้ความจริงเลย เราก็ต้องลองจับผิดกันดูนะครับ มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การผิดกันนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดบอกว่าราคามันไป sideway ด้านข้าง ตัวนี้ก็ออก sideway ด้านข้าง แค่รอจังหวะตัว ประเด็นก็คือว่าตัวกึ่งกลาง Bollinger Band ต้องหักหัวลงมาแล้ว ยืนให้ต่ำกว่าตัวราคานะครับ ราคามันถึงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป ตอนนี้ทุก ในหลาย ๆ เหรียญนะครับ ก็เป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมันบีบเข้ามาหลายๆเหรียญนะครับ มันจะทำลักษณะคล้ายกันคือ มันบีบตัว Bollinger Band เข้ามาหากันอย่างนี้นะครับ ก็หมายว่ามันกำลังจะทำจังหวะไม่ลงสุดก็ขึ้นสุดนะครับ ไม่ลงต่ำสุดมันไม่ sideway down ลงมาข้างล่างมันก็ต้องพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราก็ทำได้เพียงแต่ว่า รอช้อนแค่นั้นเองนะครับ อันดับแรกก็คือรอช้อนนะครับ อันดับ 2 ก็คือรอให้มันทำกำไรให้กับตัวเอง แล้วก็ พิจารณาดูว่ามันจะออกหรือว่ามันจะไปสูงจุดสุดๆที่บริเวณนี้หรือเปล่า เราก็รอขายแค่นั้นเอง ดู RSI ของมันก่อนนะครับออก sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นราคาก็จะออกด้านข้างนะครับ แถมราคาก็ขนานไปกับเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band อันนี้คือไม่ดีนะครับ ถ้าจะดีมันจะต้องมีราคาอยู่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถึงจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือ BTC นะครับ ส่วนตัว ETH ก็จะเป็นจังหวะ sideway ด้านข้างแล้วกันนะครับ ไอตัวที่ลุงวาดเอาไว้จำได้ไหมครับ ลุงก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไป Bollinger Band ไปขึ้น linear regression สูงสุด มันก็ต้องลงมาที่ต่ำสุดของ linear regression เราก็ขึ้นไปที่สูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วทีนี้มันจะเป็นจังหวะถัดไป อันนี้ก็คือลุงวาดเอาไว้ แล้วก็จังหวะของมันก็ RSI ก็ อยู่ที่ประมาณเส้น 40 ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาล่าสุดนั้นก็เป็นแท่งเทียนกำลังตัดสินใจนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เป็น doji นะครับ ถ้าดูจากตัวนี้ doji ตัวนี้ก็มีโอกาสในวันพรุ่งนี้มีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับเราก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band มีโอกาสพุ่งขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้ลุงก็จะขอลบนะครับ สิ่งที่ลุงวาดเอาไว้คือมันไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ ก็ถือว่าลุงผิดพลาดนะครับในการที่กะที่มันจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ราคาพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลุงคาดเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ดูว่าผิดพลาดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในการขึ้นการลงของราคานะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต มันจะหักขึ้นจะหักลงนั้น มันแค่นิดเดียวนะครับ แค่ผิดนิดเดียวแค่นั้นเอง มันก็จะไม่เหมือนภาพที่เราวาดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงนะครับ ว่าลุงก็ยอมรับว่าสิ่งที่ คาดการเอาไว้นั้นผิดนะครับ ทีนี้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเวลาของมันก็ยังไม่ ยังมันก็ยังคงอยู่ใกล้ๆตัวเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับสำหรับตัวนี้ USD ของ ETH นี่ก็ถ้าดูจังหวะนี้ก็คือมันกำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องดูตัวนี้นะครับ กำลังจะพุ่งขึ้น เพราะว่า RSI นั้นชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น 40 นะครับ อยู่เหนือ 40 จุดนี้นะครับ มีโอกาสพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็ประเด็นก็คือมันยังคงต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นไปยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน อันนี้ก็พูดมา 3 เหรียญหลักๆ ที่มีความนิยมที่สุดในคริปโตนะครับ ลุงก็จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ก็จะดูตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าราคา RSI ยืนอยู่เหนือกว่า 30 อยู่ระหว่าง 30 ถึง 4 ถึง 60 นี่คือจุดปลอดภัยคือหรือจุดที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ดูนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะหาทิศทางมันกำลังจะทดสอบนะครับ คือเขาทดสอบการขึ้นของเขานะครับ เห็นไหมครับว่าเขากำลังพุ่งขึ้นไปชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เราก็ทดสอบว่า ถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ จะเป็นโอกาสที่จะพุ่งก่อนนะครับสำหรับตัว IOST นะครับเดี๋ยวลุงก็อาจจะหาทางหาทุนเข้ามาสัก200 บาทนะครับก็จะไปขอนะครับขอใครขอยืมใครมาก็ได้สัก200 บาทนะครับก็กะว่าจะมาซื้อเอาไว้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมามากมายนะครับแต่ว่ามันเพิ่มกำลังใจให้เรานะครับก็ลองทำดูก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านมีทุนน้อยๆท่านก็ลอง เข้ามาในตัว IOST แล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะซื้อไว้นะครับ ดูจาก time frame ของเขาก่อนนะครับ time frame สั้นๆถ้าสมมุติว่าใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงข้างหน้านะจะเป็นจังหวะใดนะครับเคาะเข้าไปก็เป็นจังหวะบอกว่ามันจะลงมาที่ 0.0030 นี้อยู่นะครับตอนนี้ก็คือว่า มันอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่เหนือกว่ากึ่งกลางของ เขาเรียกอะไรนะอยู่เหนือกึ่งกลางของตัวเส้น200 วันหรือเปล่านะครับยืนอยู่เหนือเส้น200 วันถ้ามันมาชนเส้น200 วันมันต้องมีการดีดกลับลงมานะครับ มันจะต้องมีการผลักราคาลงมานะครับถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้น200 วันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังจะตัดสินใจอยู่นะครับแต่ว่ามันมีสัญญาณสั่ง short ตรงนี้ก็หมายความว่าราคาถัดไปมันก็จะ ลงมาที่ 0.0029 นะครับในระหว่างนี้ลุงก็หาทุนมาพอดีก็จะช้อนที่ 0.0029 ซื้อ 0.029 อีกครั้งหนึ่งก็รอจังหวะให้มันดีดกลับขึ้นไปก็จะได้กำไรมาอีกสัก10 บาท 20 บาทนะครับก็เป็นทำนองนี้นะครับก็คือว่า ลุงก็เป็นเบี้ยน้อยหอยน้อยมีคนทุนเป็นทุน คนเงินทุนเล็กๆนะครับลุงก็ต้องพยายามทำใจนะครับว่าเรามีทุนน้อยเราก็ได้กำไรน้อยๆนะครับ ถ้าเรามีทุนเยอะเราก็ต้องได้กำไรเยอะแต่ว่าไม่ต้องโอนให้ลุงหมายว่าไม่ต้องมาให้ลุง ทำให้แบบหลายคนก็จะเป็นแบบว่ามีเงินแล้วขี้เกียจอยากจะใช้อยากจะใช้อำนาจโชว์เงินโชว์เหนือใครก็ได้ที่สามารถเทรดให้ตัวเองได้ก็โอนให้เขาซะงั้นพอเขาเทรดขาดทุนก็โดนแจ้งความจับ ซึ่งก็ยังคงเป็นอยู่หลายๆที่หลายคนนะครับก็ดูดีๆนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเงินเป็นชื่อของเราแล้วอยู่กับเราจะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับคนที่ขี้เกียจแล้วก็ อยากจะได้เงินนะครับมันก็ต้องเจอ การตอบแทน อย่างสะสมนะครับเพราะนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้เราก็ดูนะครับว่าเหตุการณ์มันจะขึ้นยังไงนะครับก็คือก็รอแค่ตัว RSI นี้ชี้ขึ้นถ้าชี้ขึ้นเมื่อไหร่นะครับราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปราคาก็พุ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้น เราก็ดูง่ายๆจากตัวอย่างพวกนี้เองนะครับเราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับทุกคนครับ สรุปสุดท้ายเราไปดูว่าจังหวะคือมันขึ้นไปหมดเลยนะครับมันเขียวหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับตัว KUBCOIN ก็ชี้ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยนะหมายว่ามันยืนเหนือกว่ากึ่งกลางแต่ว่ามันยังคงไม่บีบเข้ามาหากันนะครับ ราคามันคงไม่บีบเข้ามาหากันนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับดูแล้วก็มันจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่100 บาทได้นะครับสำหรับตัว Bitkub นี่คาดว่าจะขึ้นไปได้ถึงเร็วๆนะครับก็ตัวนี้ก็ลงมาเจฟินก็ลงมา 17 บาทนะครับก็ถือว่าต่ำทีเดียวนะครับก็ถือว่าต่ำจังหวะของมันก็อย่างที่ลุงก็คาดการเอาไว้ลุงก็ตีเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับลุงลากเส้นไว้นะครับตรงนี้นะครับลุงลากเส้นเอาไว้นะครับว่าควรจะเขาเรียกอะไรนะเส้นต่ำราคาต่ำอยู่ที่ 17 13 17 17.65 นะครับเส้นต่ำสุดของมันแล้วก็บอกว่ามันจะพุ่งขึ้นไปถ้ามันลงมาต่ำอันนี้ก็พิจารณาดูนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอย่าเชื่อลุงทั้งหมดนะครับ ลุงก็มากล่าวให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆนะครับดูเหรียญหลายๆเหรียญก็ บวกเดียวครับโดยส่วนใหญ่นะครับมาดูดาวโจนส์นะครับก็ยังคงลบมานะครับดาวโจนส์ลบลงเยอะเยอะเลยนะครับ ลงไป 400 กว่าจุดนะครับก็ดูตัวชี้เห็นก็คือตัว RSI เห็นไหมครับว่า RSI นั้นชี้ลงนะครับเพราะว่ามัน overbought นะครับ overbought ขึ้นไปที่ 770 นะครับ70 คือ overbought แล้วมันก็หักหัวลงมานั่นก็คือว่าก็ down ลงมานะครับอันนี้ก็คือชี้ให้เห็นว่าทิศทางในการขึ้นการลงของราคาเป็นเช่นนั้นนะครับทีนี้ก็ดูตัวค่าเงินก็ยังคงค่าเงินก็แข็งขึ้นนะครับ ทั้งเงินเยนแล้วก็เงินบาทไทยนะครับดูว่าราคาเงินบาทไทยก็เอาออกด้านข้างมานะครับก็รอจังหวะให้มันสวิงกลับขึ้นไปนะครับรออยู่ใจเย็นๆนะครับทุกคนครับก่อนที่มันจะดีดสวิงขึ้นไปที่ 39 หรือ 40 บาท ทีนี้มันจะขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะครับเวลามันสวิงขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็คือมัน sideway ออกด้านข้าง ตามสัญญาณของตัว RSI นะครับ ถ้าเราอยากจะดูก็ขอ RSI ออกแล้วก็ตัว linear regression เข้าไปนะครับก็จะเห็นทิศทางของ ตัว linear regression นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับก็เข้าไปเซตค่าของ linear regression นะครับใส่ภาพนะครับสีเขียวนะครับใส่สีเขียวให้หนานิดนึงจะได้มองเห็นนะครับใส่สีแดงไม่ใช่นะครับใส่สีแดงนะครับแล้วก็ให้หนาขึ้นนิดนึงจะได้มองเห็นนะครับเรากดโอเคนะครับนี่ครับคือทิศทางของราคาในอนาคตนะครับมันจะขึ้นไปที่ 40 บาทได้เช่นเดิมก็หลังจากที่มันมาไล่เลี่ยแถวๆนี้นะครับมันก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปเพราะตรงนี้เส้น200วันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับมันจะมาอยู่ข้างๆเส้น200วันจนกว่ามันจะมีแรงผลักดันดีดกลับขึ้นไปที่ 40 บาทนะครับรอดูค่าของมันนะครับอย่างที่เห็นไหมครับว่า มันขึ้นไปโดยธรรมชาติที่สูงสุดเสร็จแล้วมันก็ sideway down ลงมาที่ต่ำสุดแล้วมันก็จะขึ้นไปที่สูงสุดอีกเช่นเดียวกันนะครับมันเป็นลักษณะธรรมชาติของกราฟราคานะครับก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงแบบนี้นะครับก่อนจะจบเรามาดูตัวทิ้งท้ายตัวซิลิก้ากันหน่อยนะครับซิลิก้านี่ยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณมัน sideway down เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาตัวนี้ต้องพุ่งไปชนตรงนี้เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้กำไรตอนนี้น่าจะเข้าตัวซิลิก้า ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันบีบเข้ามากัน บีบเข้ามากัน แล้วราคาถ้ายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มทั่วไปของ เหรียญสำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูน่านั้นก็ต้องรอประมาณวันที่ 1 วันที่ 2 นะครับว่าทุกคนก็จะได้หมดห่วงเพราะราคามันจะพุ่งขึ้นไป หวังว่ามันจะไปที่ 2% ลุงก็รอขายอยู่นะครับ ไม่ใช่ 2% 2 สตางค์นะครับน่าจะขึ้นไป 1 สตางค์แล้วขึ้นไป 2 สตางค์สูงสุดที่ 2 น่าจะ 2.2 หรือ 2.4 สตางค์ ก็ขายพอขายเสร็จมันก็จะ sideway down ลงมาหมายว่าราคามันก็จะย่อตัวลงมา พอย่อลงมาสักพักที่ 2 ที่ 2.00 ลุงก็อาจจะซื้อที่ 2.00 ราคามันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไป ทุกคนก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นนั้นได้หรือเปล่า ลุงก็จะเก็บค่าส่วนต่างของมันออกมานะครับ ก็จะได้กำไรนะครับ ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ถ้าลุงคาดไม่ผิดลุงก็จะได้ จากการเทรดคริปโตนี้ เดือนหนึ่งลุงก็ได้ประมาณ 2,000 3,000 บาทนะครับได้เล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่สมราคาที่จะต้องไปเสียภาษีภงดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามาลองดูนะครับก็เก็บประวัติเก็บอะไรของลุงเอาไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าลุงมีรายได้เดือนหนึ่งก็1,000 2,000เองนะครับ ไม่ควรค่าแต่การไปเสียภาษี ธรรมดาภงด90 หรือ 91 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลุงก็เสียภาษี 7% อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียนให้ทุกคนสบายใจได้ว่าซื้อภาษีย้อนหลังเหมือนกับ บางท่านที่มี บางข่าวในตอนนี้นะครับที่บอกว่าคือโดนภาษีย้อนหลังมานะครับ แม้ว่าลูกจะติดเตียงอะไรพวกนี้ แต่แม่ก็ขายของออนไลน์ก็ ลืมเสียภาษีไม่มีเวลาอะไรพวกนั้น แต่คิดไปคิดมาแล้วเขาสอบ เดือนหนึ่งก็ขายได้หลายหมื่นกว่าบาท เพราะฉะนั้น ในตัวที่เกินหมื่นขึ้นมานี่ต้องระวังตัวให้ดีๆนะครับ ทุกคนในลุงก็เตือนสำหรับท่านที่อยากจะโชว์ว่าตัวเองขายได้มากอย่างงู้นอย่างนี้ หรืออยากจะโชว์ว่าตัวเองมีเงินเก็บอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเงินมาถ่ายโชว์อย่างนี้นั้นให้ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันคือหลักฐานนะครับ หลักฐานว่าท่านมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ประมวลผลย้อนหลังออกไป แล้วก็ดูว่าชื่อของท่านนามสกุลของท่านเสียภาษีหรือเปล่านั่นแหละคือจุดสำคัญ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ทุกคนจะโดนภาษีย้อนหลังเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนระวังเอาไว้นะครับ อย่าไปโชว์ใครนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่มั่นใจว่าท่าน มีรายได้เพียงพอที่จะต้องเสียภาษีหรือเปล่า หรือว่าแล้วท่านลืมเสียภาษีนะครับ อันนั้นก็จะโดนกัน ก็ลุงก็มีแต่สิ่งดีๆจะตักเตือนทุกคนนะครับ ก็อย่าให้เข้าใจกันเอาไว้นะครับ ว่าเราไม่ได้หลบเลี่ยงเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ <laughs> ก็อยากให้ทำรายได้แบบจนๆแบบลุงไปเนี่ยนะครับ พออยู่พอกินเดือนละ1,000 2,000นะครับ พอๆกับเขาเรียกอะไรนะรายได้ ที่เขาจ่ายให้กับผู้สูงอายุนะครับก็เดือนละพันเดือน 800อะไรพวกนี้ 500 800นะครับ ก็ได้แค่นั้นก็ถือว่า พอพึงพอใจแล้วนะครับ พออยู่พอกินนะครับ เราก็มีพอกินนะครับ ส่วน YouTube ลุงก็ได้เดือนละ 40 40 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์นะครับ2เดือนก็เป็น 100 ดอลลาร์ก็ได้โอนครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องจริงๆนะครับ ให้ลุงเผยความจริงก็คืออยากจะเล่าความจริงให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็คือพยายามทุกขายทุกสิ่งที่เป็นความจริง เราก็คิดว่าเราจะอยู่รอดด้วยความจริงนะครับ ความจริงก็เป็นสิ่งไม่ตายจริง ๆ นะครับ เราก็เล่าให้ฟังกันนะครับอย่าไปอายใครนะครับว่าเราหาเงินได้น้อยนะครับแต่ว่าเราหาเงินได้น้อยแต่เราก็ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เฉพาะเราได้นะส่วนจะไปเลี้ยงใครนั้นก็คงยังไม่ได้นะก็ไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าจะไปเบียดเบียนใครกันละกันนะครับอันนี้ก็เป็น mindset ของลุงนะครับ เพราะฉะนั้น ทำอะไรไปเถอะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าไปเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับ มันจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องโตมานะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนได้พึงระลึกกันเอาไว้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ฟรีๆกดไปได้เลยนะครับ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน พวกนี้ก็กดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ กดได้เลยนะครับ เรียนเชิญท่านกดได้เลย ส่วนถ้าสมัครสมาชิกท่านก็จะเสียตังค์นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับ ราคาก็ 50 บาท 100 บาท 700 บาทก็แล้วแต่ท่านจะกรุณานะครับ ที่จะโอนเข้ามานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเทรดคริปโตนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.